โอเค ผมเจอกับคุณ Pakorn ritdech นะ เราเปิด ไอ ดี ใหม่นะครับ เขาเรตติ้งหนึ่งพันนะ เป็นอะไรนะจักรพรรดิแห่งหมากรุก โอ้โห ตำแหน่งยังยิ่งใหญ่เหลือเกิน โอเค ก็จะต้องค่อยๆไต่แรงไปนะ ถึงจะเจอคนเก่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอเค ผมปิดเสียงดีกว่า ปิดเพลงดีกว่า โอเค อ๋อ ตรงนี้ผมคิดว่าผมจะได้เปรียบตรงที่ว่าโคจะไหลเข้านะครับ แม้เขาจะระเบิดมาผมก็ maybe หรือมาเข้าไปสักอย่างหนึ่ง maybe นะ โอเค บล็อกนะ น่าจะเป็น good idea นะ ที่จะ ม้าตรงนี้ เม็ดตรงนี้ โคนตรงนี้ ขึ้นปี Hopefully ว่ามันจะ work นะครับ I don't know maybe working or not. โอเค ผมต้องต่อเรือไว้ก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวเข้าคลองมา แล้วมันไม่ดีเท่าไหร่ถ้าจะโดนเสียคลอง ใช่ไหม มา ก็ดูดูดีนะ ดูเป็นไปตามแผนนะใช่ไหม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเอา what is that take it I think ไม่น่านะ ผมว่าช็อตนี้เราน่าจะเล่นอย่างนี้ เพราะว่าตัวเรามันเริ่มเป๋ๆเราก็ต้องเข้า center บ้างนะครับ ต่อมาเล่มสองผมบอกแล้วนะ ต้องบอกก่อน โอ้ ว้าว โอเค ม้ายืนสวยนะครับ เป็นแบบ เป็นแท่นหมากฮอตเลยนะ โอ้นี่อย่างกับเกมตำราเลยนะเนี่ย ว่าในกรณีที่คู่ต่อสู้เราเดินผิดมันจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือการแก้เบี้ยบอกพลางนะ แบบสไตล์ จี เอ็ม นะ ก็ take risk <laughs> นะครับ มีความเสี่ยงเล็กๆ เล็กๆ แล้วก็ anyway ผมมองว่ามัน good enough นะ แล้วก็คุ้มที่จะเสี่ยง เพราะว่า มันมีชานที่จะชนะสูงนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวของผมเข้าไปก่อกวนเยอะมากเลย สีขาว handle ยากมาก รับมือยาก What is that? อืมต้องการซ้อนเรือ Can I take the knight? Yes, I can. Yes, I can. Hopefully that that มันจะ work นะ Hopefully Hopefully นะ ไม่ต้องกินม้าไปก่อนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าม้าก็มีค่ามากกว่าโคนใช่ไหม เอ่อกินเบี้ยริมเนาะก็ต้องกินไปก่อนนะเพราะว่า โอเค ต่อเรือสองลำก็ได้นะ น่าจะชนะ แล้วก็โชว์ skill end game <laughs> นะครับ เท่ากับตอนนี้ผมมีอะไร เม็ด สู้เบี้ยนะเพราะว่าตัวนี้ได้เบี้ยมาฟรีตัว เท่ากับโอเคตอนแรกเม็ดมันสู้สองเบี้ยเบี้ยเบี้ยที่เป็นเป็นแท่น ว้าว you want to jump a knight but ผมไม่ค่อย believe เท่าไหร่ โอ้ อ๋อ อืมเข้าใจแล้ว อืม มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะ โอ้ คนนี้เดินได้ดีนะเนี่ย แล้วทำไงเราถึงจะไม่โดนกดดัน <laughs> หลบเรือแล้วกันนะ จะ <laughs> เดฟไปเลยเฉยนะครับ defense ไปเลยนะ ปล่อยให้ตีเข้ามาเลยผมผมต้องยอมละเพราะว่า คู่ต่อสู้เราเดินดีมากนะเขาห้อยเรือได้ถูกจังหวะห้อยม้าได้จังหวะซ้ำ counterplay แบบ นี่คือสิ่งที่ผมควรจะอยู่คืออย่างนี้คือผมไม่ควรไปกินเพราะว่าถ้าเวลาผมกินเนี่ยเบี้ยเข้ามาเนี่ยเรือตีตัวนี้จะเป็นจุดอ่อนชัดเจนไงผมก็เลยไม่กินผมก็เลยอยู่เฉยๆแล้วก็อ่ะผมอารมณ์เหมือนกับว่าเหนียวเหนียวเพราะว่า ผมไม่มีอะไรมากตึกกลับมาจำจำกลับมาหงายแล้วกลับมาให้หมดแล้วก็จะดีขึ้น hopefully ว่ามันจะทำว่ามันจะ work นะ มันเป็นความแบบอารมณ์แบบมโนนิดนึงอะ ว่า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 เราจะรับอยู่แล้วเราก็จะค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนั้น ทรงๆนั้น maybe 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 นะ maybe อืม หรือแม้กระทั่งติดนี่ ก็ยังน่าสนใจ ถูกไหมครับเพราะว่าเรากินเรือกิน เราอาจจะกินม้าได้แล้วก็เรือจะขาดได้ อะไรประมาณนี้ หรือแม้ว่าผมกินเรือก็ได้นะ maybe take one rook ออกไปแล้วก็เพื่อดูว่าเขาจะ take ด้วยเรือแบบโอเค what it is โอเค โอเค มันก็สบายแล้วนะครับ เพราะว่า เราได้ eliminate เอาตัวที่บุกของเขาออกไปเห็นไหมผมว่าตัวบุกเขาออกไปสองตัวนะ ถ้าเกิดแต่ผมยังเหลือม้าฝ่ายเดียวไอเดียนี้ก็ยัง work อยู่ ซึ่งเราจะยังไม่ได้จังหวะนี้แต่ก็ในอนาคต maybe อาจจะสำเร็จได้ อาจจะ จะเห็นได้พอมีคำว่าอาจจะเยอะจัง <laughs> คือ how to grind your opponent นะครับ how to grind your opponent like this นะครับ โอเค ต่อเลย <laughs> จะงงว่านี่สุดยอดเซียนแบบไหนนะครับ แบบ จี เอ็ม ไหมครับ หมุนกลับมาจับเบียร์นะครับ เพราะว่าม้าเป็นตัวที่จับจุดอ่อนได้ดีนะครับ and now this one this one นะครับ แล้วก็โอเค and now เรือมาไม่ได้เพราะว่าลูกคาดนะครับ แล้วก็กำลังผูกพาดอาโอเคพลาดนะ and this winning เออ ก็บวกนะ น่าจะบวกเยอะนะ เพราะว่า บวกสี่สิบสาม
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ใช้ได้เลย บวกใช้ได้เลย ถือเป็นเกมที่เราบวกเยอะอยู่ ต้องดูว่าเกมต่อไปเราจะชนะไหมนะ <laughs> ก็เดี๋ยวสักพักเราไต่ไปสักพันห้าพันหกน่าจะ น่าจะ น่าจะดีนะ น่าจะเจออะไรที่มันมา โอเค บัญชาภักดีเรตติ้งเก้าเก้าเก้าโอ้โหเก้าเก้าเก้านี่เหมือนลดราคานะ ลดจากพันหนึ่งมาหนึ่งบาท เออม้าขโมย เราผูกบอลนะ and now uh, white is much much better นะครับ เบียร์แล้วครับ เบียร์ฟรีอยู่นะ ต้อง protect ก่อน จะหนีหรือกันก็ไม่แล้วแต่เขานะโอเคเขาเลือกกัน แล้วก็มีเรือ โอเค this ไหน เม็ดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะขังมาแล้ว เข้าไประวังนะ <laughs> โอเค เขาไม่ระวัง เบียร์ก็ต้องไปซ้อนนะครับ มาตัวใหม่ โอเค เอ่อ หก เป็นการใช้แบบ ไม่รู้สิเบี้ยสูงมั้ง ใช้ something This is a It's just winning. Such a winning position. หลอกให้เขากินนะเพื่อได้ลูกคาดนะครับ โอเคเขาไม่พลาด We push on, right? And this should be correct นะครับ This this just a game over, right? Oh, เขา offer draw นะ but ผม decline นะ ต้องเสียใจด้วยนะครับ จี เอ็ม เป็นคนโหดร้ายนะครับ <laughs> This this dead นะ this dead โอเค ปั๊มเข้าไปอีกนะ just ปั๊ม pumping เข้าไปนะ take that night เพราะเมื่อกี้เรา take นี่เขาเอามากินได้ไงแต่เราก็จะต้องอัดแบบจัดหนักเลยนะ เอาให้ อารมณ์แบบโอ้โห ระยะระยะเอาให้แบบตายแบบระยะสุดท้ายไปเลยนะ โอเค
U
combo อย่างเดียวเลยนะครับ game over นะครับ มานี่ก็ติดลูกคาดลงไปก็เอาเรือกินลูกนะ พอเรือกินลูกเสร็จโคนไม่ตายอีกนะครับ ต้องขึ้นอย่างเดียว ขึ้นมาก็เบี้ยลุกขุนหลบก็ลุกจนด้วยมานะครับ ก็จะเป็นอะไรที่โหดร้ายมากนะ
U U U
กินก่อนนะครับ
U.
แล้วค่อยกลับมากินเรือ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องกินเบี้ยฟรีนะเราอาจจะต้อง เอ่อไอเดียเราอาจจะแค่เข้าไปทำจนก็ได้นะครับผมคิดว่า ดีอะไรได้ Hopefully it's working นะ เราน่าจะไม่ต้องสนใจอะไรแล้วล่ะเพราะว่า ตัวเรามันเยอะมากนะ เราไม่น่าจะต้องสนใจอะไรแค่เอาตัวเข้าไปอัดๆแล้วก็น่าจะลุกจนแล้ว
Yep, done.
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GM World ทาง YouTube นะ ตำราเราออกแล้วนะมีทั้งสองนี้ด้วยกันสองเล่มนะเป็นม้าขวาตีม้าเห็นคู่กลางนะอันนี้คือเล่มเอ่ออันนี้คือเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งเป็นรูปม้านะเป็นท่ามาตรฐานแล้วก็ เออเป็นเป็นท่าที่แบบท่าทั่วไปแต่ว่า เวลาเล่นรุ่นใหญ่สุดก็ต้องเล่นท่านี้เพราะว่าสูงสุดคือสู่สามัญส่วนท่านี้เป็นมือที่ไว้ตีมือระดับเซียน แบบแล้วก็มือส่วนใหญ่นะครับเป็นท่าไม้ตายนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ